อุ้ยไกลไปไหมเนี่ย
ใกล้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาเอาไขมันที่ตาออกค่ะ แล้วก็มามาแก้ฮัม แก้
เอาพูดดีๆพูดดีๆฮัมหรือฮัม
ฮัมฮัมฮัม
ฮัม
ฮัม
ฮัมไม่ใช่เหรอ
อ่า
เออ อันนั้นแหละ
ฮัมฮัม
อันนั้นแหละ ประมาณนี้แหละอ่ะที่รู้กันอ่ะ
อ่า
ตรงเนี้ยที่มันมีปูดๆขึ้นมาเนี่ย
อ๋อคุณหมอเขาจะแก้ให้เหรอครับ
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีนึง ยังไม่ได้คุย in detail เลย
อืมแต่พร้อมทำแล้ว อ่
อืมอ่า
ใช่
า
ไหนไหนลองหันข้างๆหน่อยว่าฮัมมันคือยังไงอ่ะหันข้างๆฝั่งโน้นหันไปฝั่งโน้น
อ่า
อ่า
เห็นปะ
ไม่ต้องหันเร็วมากเดี๋ยวคอเคล็ดอ่าช้าๆนะ
ไม่
อ่ะ
ครับ
เห็นมันมันต้องข้างนี้ถึงจะ
ชี้ให้ดูชี้ให้ดู
อ่า
อ่าข้าง
เห็น
ข้างนี้นะ
นี้
นี่ตรงนี้
ครับผม
อ่ะ
เห็นปะ เห็นไหม
โอ้เห็นครับเล็บสวยมากเลยเล็บสวย
อ่ะเอาเอานิ้วเอานิ้วออกนิดนึง
เออ
มากเลย
อ่ะหันไป
เนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่มันเป็นกระดูกอ่อนที่มันผิดรูป
อ๋อเขานะจมูกเบี้ยวใช่ไหม
มันไม่ได้ มันไม่ได้เบี้ยว แต่ว่ามันมีการสร้างเหมือนแบบเราประสบอุบัติเหตุมา
อ๋อประสบอุบัติเหตุมา
ใช่ ประสบอุบัติเหตุมา
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
จำไม่ได้ ตั้งแต่เด็ก
อ้าว
มันเป็น มันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนแบบว่าพอจมูกมันเคยอาจจะร้าว
อ๋อ
เรา เราไม่รู้ไง
ครับผม
แล้วพอเวลามันสมานมันอะพอเวลาจมูกสมานเนี่ยมันก็สมานโดยที่ผิดรูปไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มันจะค่อยๆค่อยๆอะไรนี่เคยคุยกับหมอมา
หมอที่
คือ คือจริงๆอะตัวเองอยากไป อยากไปแก้ไขหาหมอศัลยกรรมมานานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีหมอศัลยกรรมคนไหนทำให้เลย
อ้าว
เพราะว่ามันไม่ใช่เคสที่ศัลยกรรมได้
อ้าวเหรอครับ
ใช่ แต่ว่าพอมา มาคุยกับคุณหมอชลธิศก็คือคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหูคอจมูกอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆเราอะต้องไปหาหมอที่เป็นหูคอจมูก
อืม และทำศัลยกรรมได้ด้วย
ใช่
ซึ่งที่นี่คือ
ตอบโจทย์ใช่
ตอบโจทย์
นั่นแหละ ก็เลยทำให้แบบว่าเออมาเลยอะไรอย่างนี้
อืม อยากทำเลย
ใช่ อยากทำเลย ก็อย่างน้อยก็ให้เขาดูหน่อยนึงว่าเราอาจจะต้องแบบมีปลายขึ้นมาหน่อยไหม หรือว่าตรงนี้มันดั้งมันไม่มีหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเสริม มันเป็นการเอาไขมันเราเองอะมา มาใส่
มาสร้างใหม่
สร้างใหม่ เพราะว่าหมอบอกว่าคือมันเห็นกระดูกค่อนข้างชัด ก็เลยต้องเติมไขมันเข้าไปหน่อยเท่านั้นเอง
อ๋อ อื
มันผิดรูปยังไงไหนแบบแบบอธิบายหน่อย
ม
มันเป็นแบบอย่างเงี้ย เหมือนแบบอย่างเงี้ยนะ ข้างเนี้ยมันเหมือนมันไม่มีกระดูกเลยอ่ะ มันแบบ
อุ้ย
มันแบบ
กดไปงี้ได้เลยเหรอ
เออมันเป็นแบบว่ามันจะคันยิบๆๆอย่างเงี้ย
และอีกข้างหนึ่งกดได้ไหม
แต่แต่ดูในนี่มันเหมือนแบบเบี้ยวๆนิดๆเนาะ
มัน มันมองเห็น เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นมาไง ตรงนี้มันขึ้น
อ๋อมันชัด
แล้วตรงเนี้ย ตรงกระดูกอ่อนตรงเนี้ยมันผิดรูป
แล้วตอน
อ๋อ
เนี่ย
นี้กดฝั่งนี้กดได้ไหมครับ
เนี่ยมันก็เจออย่างงี้มันมันมันเจอกระดูกอ่อนอ่า
กดไม่กดแล้วมันไม่เหมือนกัน
มันเจอกระดูกอ่อน แต่ดูข้างนี้เห็นปะ มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
และข้างเนี้ยมันมีปัญหาคือเหมือนพอ
ครับ
เอ่อ โพรงจมูกเราอ่ะ มันพอเจออากาศเย็นๆแล้วมัน มัน มันแสบ
อ๋อจริงๆมันมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตนั่นแหละ
อ๋อ
ด้วย ใช่ แต่คือจริงๆหมอเขาบอก หมอ เอ่อ คุณหมอเขาบอกว่าถ้ามันไม่ได้หนักขนาดแบบว่าหายใจไม่ออกตลอดเวลาอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องถึงขั้นเข้าไปซ่อมขนาดนั้น เราทำให้รูปลักษณ์ภายนอกมันดูตรงดูสวยอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ถึงยังหายใจได้ปกติ
หายใจปกติมีปัญหาแค่ก่อนช่วงตื่นนอนอะไรเฉยๆ
อ๋อนี่คือสำหรับใครที่ประสบอุบัติเหตุมาในตอนเด็กแบบยังไม่รู้จักชื่อเลยครับชื่ออะไรเนี่ย
ค่ะ ส้มค่ะ
คุณส้มอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบหกค่ะ
คุณส้มเนี่ย ในวัยที่ ทนทรมานมากี่ปีแล้วเนี่ย
คือจริงๆแล้วไม่เคยสนใจเลยเรื่องพวกเนี้ยเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนที่เป็นสายสรรหรือสายทำอะไรพวกเนี้ย
ไม่รู้จะทำไปทำไม
เออไม่รู้จะทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนแบบพอเราอายุเยอะขึ้นอ่ะมีความรู้สึกว่ามันเห็นชัดขึ้น
อืม
การฟอร์มของกระดูกหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยมันเห็นชัดมากขึ้นเลยมันทำให้เราบางทีก็เออเสีย
ครับ
self เหมือนกันเลยบางทีถ่ายรูปก็ต้องแบบแค่นี้
มุมเดียว
มุมเดียวได้มุมหนึ่ง
ห้ามมุมอื่น
ใช่มุมนี้ไม่ได้มุมถ้า
สมมติสมมตินี่กล้องสมมตินี่กล้อง
ถ้ามุมนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันมีการแบบ curve มี curve ตรงนี้เห็นปะ
อ๋อ
เออมันก็ไม่สวยมันก็ต้องแบบ
มุมเดียว
มุมนี้ใช่
คือรู้สึกตรู้สึกตลอดเวลาเลยว่าแบบมันมันมีปัญหาใน
อ๋อ
คือตอนแรกอะไม่เคยสนใจแต่พอเริ่มแบบเหมือนเราเราด้วยความพอเราโตขึ้นไปเจอสังคมเจอคนมากมายก็จะเริ่มมีทักมากขึ้นไง
การ อ๋อมีคนทัก
เขาก็ทักทักทาย ฮัลโหล เป็นอะไร
เออทักไงก็ไม่ว่ากันไงเออใช่ป่ะทักไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องอะไรอย่างนี้
<laughs> อ่า
เอาไม่กล้าทักแล้ว
เออ
<laughs> แต่เราก็จำจำเก็บไว้ตลอด
เอางี้
เราก็คิดไงว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลาเลย
อ๋อ
บางคนก็แบบจมูกเบี้ยวนะเราบอกขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยไม่เคยไม่เคยแบบคิดอะไรอย่างงี้ไง
อ่า อืม
เอาหมอเข้ามาเลยก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเงยหน้า เงยหน้านิดนึง เงยหน้า อันนี้นะครับ ก็ถ้าใครแบบมีปัญหาว่านี้มาปรึกษาที่นี่ได้
ใช่มาได้เลย
ที่นี่ก็รับแก้ไขให้ได้นะครับ เพราะว่าที่เนี่ย
อืม คือจะเป็นเหมือนคุณหมอที่เป็นเฉพาะทางอ่ะเพื่อเราก็มามาดูแลเรื่องการแบบสวยงามด้วยอ่ะซึ่งแบบมันตอบโจทย์มากอืม
ครับ อืม นี่นะครับ แหม และตา ตานี่ต้องการชั้นแบบไหน
ตาเนี่ยไม่ได้ต้องการชั้นแต่หมอบอกคุณหมอบอกว่าเอาแค่ไขมันออกก็พอเพราะเราอะมีชั้นตาอยู่แล้วล่ะแต่เอาไขมันออกมันก็ทำให้ชั้นตาเราอะเห็นชัดขึ้น
อืม
แค่นั้นเองค่ะอันนี้ที่คุยเบื้องต้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
สรุปวันนี้คือทำทีเดียวพร้อมกันเลย
ถูกต้อง
อ๋อ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
<laughs> ในชีวิตเคยทำศัลยกรรมไหม
ไม่เคยไม่เคยเลย
เคยฉีดอะไรเข้าหน้าไหม
ฉีดประมาณสองครั้ง
โบท็อก เคยมี เคยมีฉีด
โบท็อกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อประมาณสองปีก่อนแล้วก็เอ่อทำอะไรนะฉีดนาโนเพราะว่าเป็นคนหน้าแห้ง
อืม อ๋อ
เพราะเออมีมีมีเพื่อนเป็นหมอเป็นหมอผิวหนังเขาเลยแบบมีการแนะนำ
แต่ไม่เคยลงมีดศัลยกรรมอะไรเลย
ไม่เคย
ในชีวิต อายุสามสิบหกปี
เนี่ย ไม่เคยครั้งแรก
ใจสั่นเป็นลูกนกปะตึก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 ปะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะเราเคยขึ้นเขียงผ่าผ่าตัดใหญ่มาแล้วล่ะแต่แค่คือผ่าคลอดผ่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันเคยมาแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเจอไง
อ๋อไม่ อืม ในชีวิต
ใช่
อ่าแล้วมันมันเปลี่ยนแปลงบนหน้าด้วย
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าพอเออใช่ใช่
มันแล้วเราจินตนาการไม่ถูกว่าหน้าเราจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ ใช่อาจจะแบบแบบสวยแบบว่าแบบสามีหึงไปเลยอะไรอย่างงี้เอออะไรอย่างงี้
โอ้โห สามีหึง <laughs> สามีหึงก็มา <laughs> แล้วหมอดูเขาทักว่าอะไรผมสงสัยมากเลย
คือเป็นคนที่เชื่อเรื่องศาสตร์ตัวเลขหมอดูหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือจะมีหมอดูประจำตัว
ครับ
ก็จะถามเขาแหละว่าเออหนูจะไปทำแบบนี้แบบนี้เราดูวันดูฤกษ์อะไรยังไงเนี่ยก็คือวันเนี้ยฤกษ์ดีวันที่หนึ่งใช่วันที่หนึ่งคือฤกษ์ดี
วันนี้ วันนี้ วันนี้วันที่หนึ่ง
ใช่ฤกษ์ดี
ถ้าเกินเที่ยงคืนนี่ไม่เลิกไม่ดีแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวต้องรีบให้หมอมาทำเลยก็คือวันที่หนึ่งได้คือหลังหกโมงเย็นไปเนี่ยโอเคคือจริงๆได้หนึ่งกับสอง
<laughs> อ๋อได้สองหนึ่งกับสองเลย
ใช่เดือนนี้นะเดือนนี้วันที่ดีที่สุดเลยคือหนึ่งกับสองเราก็จริงๆเราได้สองแหละแต่พรุ่งนี้คุณหมอติดธุระก็เลยเลื่อนเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ่ะอย่างน้อยก็คาบเกี่ยวคาบเกี่ยว
นี้ต้องทำข้ามวันทำข้ามวัน
ใช่ใช่ก็ถือว่าเออดีดีคู่เลยอะไรเงี้ย
งั้นทำสองวันไปเลยตาตอน
ก็
ตาตอนวันที่หนึ่งจมูกข้ามเป็นตีหนึ่ง
เนี่ยนึกสภาพว่าเช้าตื่นตั้งแต่ตีห้านะอะไรเงี้ย
ตื่นมาทำอะไรอ่ะ
ทำบุญ
ทำบุญ
นึกว่ามาวิ่งกับชาติชาติ
ตามชาติชาติ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
อ๋อทำบุญนะครับเพราะว่าเราต้องมาทำศัลยกรรม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่คือมันเป็นเลิกดีก็มีแบบเหมือนเปิดเราเรามีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะได้ได้เลิกเลิกดีก็ถือพิถือโอกาสไหว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ อ๋อเป็นความสบายใจด้วย
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอ
แล้วก็เขาก็จะทักว่าเออทำตาได้แต่อย่าอย่าเสริมจมูกเลยเสริมจมูกมันไม่มันเพราะเราเป็นคนเหมือนประมาณพื้นฐานดวงมันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดวงเปลี่ยนแต่เราบอกว่าเราไม่ได้เสริมนะมันเป็นการแก้ไขเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเขาก็อ่ะโอเคผ่านนะคะ
อืม อ๋อ อ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไง
อืมเดี๋ยว
หลังจากนี้
ตื่นเต้นนะ
อ่า
ใจใจสั่นนิดนึง
ผู้ชมช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เอ้ย
อืม อ่าตอนเนี้ยใครกำลังชมก็คือชมจากที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกกันหน่อยว่าตอนเนี้ยเราชมจากที่ไหนบางคนเนี่ยตอนเนี้ยจากต่างประเทศนะ
ใช่ ใช่
เยอะเยอะ
หลายๆเคส
อืมอืม
หลายๆเอ่อลูกค้าเลย
ใช่เพราะได้ยินมาว่ามีแบบบินตรงมาเพื่อมาทำกับคุณหมอโดยตร่งเลยคือแบบ
ใช อืม
คือคุณหมอต้องแบบสุดจริงอ่ะไม่งั้นไม่มาถูกปะ
อ่า อ่า
อืมใช่
อืม เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าคือเคยไปหาหมอที่ศัลยกรรมมาหลายเจ้าดังๆเลยนะดังๆค่าตัวแบบ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
ไม่ไม่เอ่ยแต่หมายถึงว่าคือสู้ค่าตัวอะพูดง่ายๆคือแบบ
อืม
ดังอ่ะต้องแบบต้องทำได้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบกลับไปหมอหูคอจมูกเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อุ้ยเขาเขาปัดทิ้งเลยเหรอเขาบอกว่าเราทำทำยากเหรอ
ใช่ ต้องต้องไปหาใช่ทำยากเลยแต่พอมาหาพ่อหมออ่ะ
อืม
เพราะหมอ
พ่อหมอใช่แบบ
พอหมออันหนึ่งหมอชลธิศอ่ะ
ใช่พ่อหมออาจารย์หมอชลธิศอ่ะ
อ่ะหมอชลธิศ
ก็คือแบบมาเลยนี่แหละได้เลย
อืม
มาเลย
ที่นี่แหละใช่เพราะว่าเป็นทางอยู่แล้วอะไร
อ่า
คุณ
อย่างเงี้ย
อย่างอย่าง
หมอเราเรามีดรอแล้วนี่มาเลย
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเอ่อคุณหมอเป็นเฉพาะทางแล้วก็เป็นอาจารย์แพทย์
ใช่
ทำมานานมาก
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะทาง
เฉพาะเฉพาะทาง
ใช่ก็คือ
อ่า
คือหมอวันที่ณวันที่เจอกันวันแรกนะคือคุณหมอก็แบบถามเลยว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างจมูกคัดจมูกใช่ไหม
อุ้ยเขารู้เลยเหรอ
ใช่บอกคัดจมูกใช่ไหมมีปัญหาอะไรไหม
คุณหมอเห็นหน้าทักเลย
ใช่ก็ถามว่าเออคัดจมูกใช่ไหมเราก็บอกว่าคัดค่ะแต่ว่าไม่ได้คัดตลอดเวลาอาจจะแค่ช่วงตื่นนอนแล้วก็พอเหมือนเราลุกทำนู่นทำนี่ก็คือโล่งขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือไม่ได้ตลอดเวลาหมอบอกโอเคถ้าเกิดไม่ได้ตลอดเวลานะก็ไม่ต้องถึงขนาดเข้าไปต้องไปรักษาให้มันหนักขนาดนั้นเลยเพราะว่าเหมือนคล้ายๆอาการนี้เขาเรียกว่าโพรงจมูกคด
อืม อ๋อเป็นความรู้ใหม่นะครับ
อืม
ใช่
อืม
นี่นะครับ
อ่าสวัสดีครับคุณมุกดานะครับสวัสดีครับคุณ เอ่อ
คุณคุณพี่วรรณภ
อ่าฝาก
วรรณภา
า
อ่านหน่อยแล้วกันนะตาไม่ค่อยดี ไม่ได้เอาแว่นมา
<laughs> อ๋อนี่ครับ
ฉันก็โชคดีฉันดูใกล้ไง
<laughs> อืม
สวัสดีคุณพี่ณัฐพรด้วยนะคะ
ณัฐพรนะครับ
สวัสดีทุกคน
สนใจ
อ่าทักทายพิ่มพ์คอมเมนต์แล้วก็ฝากเอ่อกดไลค์กดแชร์
ใช ทักทายกันได้อยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อ่าฝาก
อ๋อ
ใช่ปะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ใช่ถ้าถ้าผมไม่กลับบ้านก่อนนะ
อุ้ยรอกันดี
ฝากฝากพี่พยาบาลก่อน
อืม
บอกไปแล้วว่าติดตามความสวยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม อ่ะฝาก
นี่ขนาดยังไม่ได้ทำนะจึงดูสวยใช่ไหมคะ
โครงหน้าดีอยู่แล้ว
เออ
ทำให้ดีกว่าเดิม
อืม
ให้สามีหึง
เออ
<laughs>
ไม่มันไม่หึงอะเดเรื่องของเรื่อง
อ่ะอันนี้จะเป็นเคสก่อนทำของการทำ
ก่อนทำ
จมูก
จะทำแล้ว
จะทำแล้ว
หรือต้องรอคุณหมอก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ใช่รอคุณหมอก่อน
เพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะมาก
ใช่
ลูกค้าเยอะมาก
ก็คือคือการที่ที่
ลูกค้าเยอะมาก
เยอะเยอะ
จะมาธีรพรคลินิก
คือมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มละ
อ่า
ก็คือยังไม่ได้ทำ
คือคนเยอะมากทุกคนรีบมาถ้าจะมาก็คือจองคิวกัน
อืม อ่า
อืม
อืมจองคิวจองคิว
ต้องจองคิว แล้วตอนนี้ก็เป็นการ standby ก่อนที่จะ
อ่า
คือตื่นเต้นมากเลยอ่ะแบบว่าให้กำลังใจด้วยนะคะขอบคุณ
ผ่าตัด
นี
มากเลย่ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน
ขอบคุณ
อืม
อ่า
ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารัก
อืม
คุยเก่งติดตลกเป็นเป็นผู้หญิงแบ๊วๆค่ะไม่ไม่ไม่ได้ติดตลกขนาดนั้นนะ
อ่า <laughs>
พูดเก่งติดตลกสนุกสนานก่อนขึ้นเขียงหยอกจ้า
คะเป็นสายสวย
ตอนนี้คุณหมอไปรับมีดอยู่
คุณหมอเหลาอย่างนี้เหรอ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นผมหยอกเลยเขาไม่ได้รับเขามีอุปกรณ์ฆ่าเชื้อมาแล้ว
อ๋อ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 แหมนึกว่าคุณหมอ
ไม่มีไม่มี
เตรียมแยงจมูกอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ตลาดขายหมู
<laughs> อ๋อไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้นะคะคุณหมอ
ก็ตอนนี้ แต่ว่าเคสอะเยอะจริง ต้องอธิบายก่อนว่า
เข้าใจเพราะว่าเมื่อกี้จังจังหวะที่เข้ามาเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยคือนั่งกันแบบเยอะมากคือแบบว่าเดี๋ยวก่อนคือโอ้โหคุณหมออาจารย์หมอต้องเข้าใจว่าอาจารย์หมอนะก็ไม่ได้ราคาเราก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าอะไรนะไม่ได้ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกคนยังมาทำอ่ะ
อืม ถูก อืม ให้
อืม
ถูกปะ
คิด ให้คิดเอาเอง
เออแล้วเนี่ยก็คือของหมอทำทั้งตาและจมูกเลยเชื่อ
อืม
อืม
มั่นคุณหมอมาก
อ๋อมีทำตาด้วยจะทำตาด้วย
อืม
ใช่ก็คือทำจมูกก่อนพอจมูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวหมอก็จะดูตาให้มัน
อ่า
balance กัน
อืม
อ้าวหมอมาพอดีเลยครับ
อืม
พอพ่อถือมีดมาแล้วค่ะ
พอดี
สวัสดีค่
อ้าวมาแล้ว
โอ้วันนั้น
ะ
อ่ะ
เจอกันทีแล้วนี่ อ๋อโอ้ยไขมันหนังตาเพียบเลย เนาะ
ไอหรือว่าอ้วนขึ้น
เราเราก็เอามาดูกันหน่อยทีเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกเนี่ย หนังตามันตกลงมาหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะลายเนี้ยต้องต้องต้องยกคิ้วด้วยเนาะเอากระจกมา
ขอกระจกหน่อยครับ
เนี่ยมันต้องยกคิ้วด้วย นิดนึงเนาะ ยกคิ้วแล้ว หรือไม่ยกคิ้วเอาลองทำดูดิถ้าไม่ยกคิ้วนะหลับตานะ ลืมตานะครับ โอเคไหมถ้าอย่างนี้โอเคไหม พอใจไหมพอใจเนาะ
หมอว่าสวยไหมคะ
สวยสิแหมมันไม่มีชั้นเลยนี่ มีชั้นมาแล้ว แต่ถ้าจะให้สวยกว่านี้ต้อง วันหลังวันหลังวันหลังยกคิ้วหน่อย คิ้วมันตรงต้องเอากระดกนิดนึงวันนี้เอาแต่ตาเนาะ
แล้วแล้วแล้วการกระดกคือทำยังไงคะ
ก็ทำตรงนี้
หรือว่าทำไปเลยเหรอคะ
ยกคิ้ว อืมไม่ต้องทีละต่อ
ค่อยๆทำค่อยๆทำ
เออนะเอาวันนี้ทำตาไปก่อนนะ
ไม่ แต่เราแต่ชั้นตาคือเราไม่จำเป็นต้องทำใหญ่ใช่ไหมคะหรือต้องทำใหญ่
อ่าดูดูเอาเองดูเอาเองชั้นตาก็กำหนดเองอ่าลืมตาดิครับ ดูให้สบายดูเอาเองหมอเห็น นะหมอเห็น หลับตาก็ ลืมตาก็มองอย่าต่ำอย่าต่ำการดูดูกระจกต้องดูเสมอถ้าดูต่ำเนี่ยชั้นมันจะไปอีกแบบนึงใช่ไหม
ใช่ มันไม่ได้ใหญ่ไปใช่ไหมคะ
ตาตาสูง คือใหญ่ไปเล็กไปอยู่ที่ตัวเอง
อ๋อ
อ่ะเอาจะเอาแค่ไหนบอก
คือหนูมีความรู้สึกว่ามันกลัวใหญ่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดูก่อนหลับตาดิลืมตาครับอ้าวพอใจจุดไหน อันนี้ดูเองนะอันนี้ชั้นกลางนะ
ค่ะ
หลับตาครับลืมตาครับอันนี้ชั้นเล็ก
ค่ะ
หลับตาครับอันนี้ชั้นโตอันที่กลัวชั้นโต
ใช่
เออ
เอาชั้นกลางแล้วกันเนาะ
คุณหมอว่าฉัน
ฉันโตก็น่ารักนะผมว่า
ชั้นกลาง
ตาแบ๊วเลยนะ
ลืมตาครับ
จริงเหรอ
ลืมตา
อืม
อันนี้ชั้นกลางแล้วกันอ่ะ
ค่ะ
เอาตรงนี้เนาะ
ชั้นไหนสวยคะ
โอเคอ่ะ สวยชั้นกลางสวย
<laughs> อ่ะแล้วแต่แล้วแต่เราแล้วกัน
อ่ะชั้นกลางแล้วกันเนาะ
คือต้องให้คุณหมอช่วยดูเพราะหนูก็หนูหนูหนูไม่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 เป็นไง
เออดีมากดีมากโอเคเลยโอเคเลยครับผมครับ
แล้วแล้วแล้วจมูก
อ่าเดี๋ยวรอ
อ๋อนี่เพื่อนป่านใช่ไหม
ชั้นโตสวยเหรอคะหนูว่าชั้นกลางก็พอแล้วมั้ง
ได้ได้ได้
ไม่มีคือคอมเมนต์มาไง
อ๋อเขาคอมเมนต์เขาบอกฉันโตเหรอ อืม
โอเคเนาะชั้นกลางเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เราก็เติมไขมันกับเนื้อเยื่อหน่อยเนาะ
แล้วตรงช่วงส่วนตรงนี้ก็จะทำไงอะ ที่มันแบบไม่
เออมันทำไมมันเอียงจมูก
ใช่ แล้วทีนี้เรา
<laughs> ตรงนี้มันแฟบไป
ใช่ค่ะ แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองแต่งตรงนี้เอาฮัมออกหน่อยแล้วก็ เออ เงยหน้านะ รูจมูกก็ไม่เท่ากันว่ะเนาะ เอาส่องดูที่เนี่ย รูจมูกไม่เท่ากัน เนี่ย รูเล็กรูใหญ่แล้วก็ กระดูกอ่อนตรงนี้มันมันย้ายที่อยู่ทางซ้าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวต้องจับมันโยกมา เนาะ แล้วก็ใช้ ของนิ่มๆไขมันกับเนื้อเยื่อแล้วกันเนาะ โอเคไหมโอเคเอาโอเคครับ โอเคงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวให้หมอทีมตากับทีมจมูกมาช่วยกันเนาะ โอเคครับขอบคุณนะครับ เราจะครู่กลับคุยกันต่อ
เป็นไงสรุปชอบชั้นไหน
ฉันรักเธอ
อืม <laughs> ชั้นกลางใช่ไหม
ชั้นกลางก็ดีคือแบบ ชั้นกลางก็กำลังพอดีไงดูเป็นธรรมชาติ
อ๋ออยากได้ธรรมชาติ
ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ได้เป็นคนตาตาโตหรืออะไรขนาดนั้นไง
ได้ได้ คุณหมอเขาเลือกให้ได้ด้วยว่าอยากได้ชั้นประมาณไหนเนาะ
ใช่หมอเขาบอกว่าชั้นกลางก็กำลังดีโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่าโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ